สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel สิครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดวงเสี่ยงโชคลงทุน ในวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชาวห้าราศีที่มีเกณฑ์มีลุ้นไปเสี่ยงโชคได้ มีโอกาสหวยได้ไง เป็นห้าราศีไหนบ้างก็เดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังกันไปในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกนิดหนึ่ง ซินแสจะอ้างอิงจากลัคนานะครับ จากลัคนาท่านใดไม่ทราบลัคนาก็ลิงก์ใต้คำอธิบายในคลิปนี้ มีคลิปไปผูกดวงด้วยตัวเอง หาลัคนาของตัวเองให้เจอนะครับ แล้วก็ฟังเราเป็นชาวลัคนาราศีที่ซินแสบอกหรือเปล่า แล้วก็สามารถที่จะไปเสี่ยงโชคได้นะครับ ก็สำหรับการพยากรณ์ดวงเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคลงทุนเนี่ย ซินแสจะอ้างอิงจากดวงดาวที่โคจรส่งผลเกี่ยวกับเรื่องโชค โชคลาภลอยอะไรต่างๆเข้ามา จะเป็นอิทธิพลของดวงดาวส่งผลให้กับชาวราศีนั้นๆ จะมีโชค ได้โชคลาภลอยนะครับ แต่อาจจะไม่ทุกคน ก็ขอบอกไว้ตรงนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมีโชค ถ้าใครติดตามมาตลอด ก็มักจะพิสูจน์ได้ว่าตรงหรือไม่ตรงนะครับ ก็ใครยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ส่วนท่านที่กดติดตามไว้แล้ว เอ่อ คลิปไม่ค่อยแจ้งเตือน ก็ให้กลับไปกดกระดิ่ง กระดิ่งแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งให้ขึ้นมานะครับ เวลามีคลิปต่อไปก็จะได้แจ้งเตือนแล้วก็ขึ้นมาให้เห็น จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าสู่การพยากรณ์ของห้าราศีที่จะมีโชคในงวดวันที่ สอง พฤษภาคมนี้เนี่ย ก็ขอพูดเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวนิดหนึ่ง ดาวเกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับการเงินอะไรต่างๆ โชคลาภลอย ก็จะเป็นดาวศุกร์นะครับ ตอนนี้ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งเกษตรบดีนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่วันหลังจากหวยออกดาวศุกร์ก็จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับ ก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอะไรต่างๆเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงในตลอด สิบสอง ราศีนะครับ แต่ในช่วงวันหวยออกนี้ศุกร์โคจรเป็นเกษตรบดีอยู่ราศีพฤษภนะครับ สำหรับงวดหนึ่ง อ่า งวดสองพฤษภาคมที่จะจะถึงนี้เนี่ยหวยออกตรงกับวันอังคารนะครับ ตรงกับวันอังคาร ก็เรามาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยในวันที่สองพฤษภาคมนี้นะครับ อังคารที่สองพฤษภาคมนี้ ราศีแรกเลยเนี่ย ในงวดนี้สินแสมองไปที่ชาวลัคนาราศีมังกรครับ ศุกร์โคจรเข้าสู่ภพปุตตะนะครับ ชาวมังกรก็ ในช่วงก่อนหน้านี้ก็เงินทองก็ จะคล่องตัวราบรื่นขึ้นมาได้หน่อยหนึ่ง นะครับ เอ่อแต่ต้องบอกได้เลยว่าเดือนหน้าก็คือพฤษภาคมนี้เนี่ย ดาวการเงินเสียสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรระวังมีปัญหาติดขัดเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ แล้วก็ ไป ตกลงนัดหมาย ใคร เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองไว้อะมีโอกาสจะผิด พลาด เสียชื่อเสียเครดิตได้ แล้วก็การเงินการทองหมุนให้ดี บางคนอาจจะมีเรื่อง ใช้จ่ายเงินเข้ามาปุบปับเรื่องแบบจำเป็นจะต้องเสียต้องจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับพฤษภาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ แต่ในด้านโชคลาภลอยนี่บอกได้เลยว่า ชาวลัคนาราศีมังกรกลับมามีโชคอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมามี กลับมามีโชคอีกครั้งหนึ่งในวันที่สองพฤษภาคมนี้ สำหรับชาวมังกร ช่วงนี้หลายคนก็อาจจะมีการเดินทางบ่อย เดินทางไปนู่นไปนี่นะครับ จะมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่ค่อนข้างบ่อย ใครเดินทาง ไปไหนมาไหนไปซื้อไปเสี่ยงโชคไว้นะครับ มีเกณฑ์ได้ได้โชคได้จากการเดินทางหรือว่าที่ไกล ส่วน เลขที่จะ มีโอกาสที่จะส่งผลนำโชคนำลาภมาให้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในงวดสองพฤษภาคมนี้ก็ จะเป็นเกี่ยวกับ บ้านที่อยู่อาศัยหรือว่ารถที่ใช้อยู่ประจำนะครับ เลขทะเบียนถ้าสวยเนี่ย ซื้อไว้ได้เลยนะครับ มีโอกาสที่จะถูก มีโอกาสมีโอกาสที่จะออก หรือว่าใครตามมาหลายงวดแล้วไม่ออกงวดนี้อย่าลืมพลาด ต้องซื้อต้องติดตามไว้ หรือว่าเลขเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร เบอร์โทรศัพท์ก็ได้เบอร์ ถูกใจเบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์โทรศัพท์เลย มีเกณฑ์จะถูกนะครับ เกณฑ์โชคลาภของงวดสองพฤษภาคมนี้เนี่ย ชาวราศีมังกรอยู่ระดับปานกลาง นะครับ มีเกณฑ์จะถูกได้เงินใช้แต่อาจจะได้ไม่มากเท่าไหร่นักสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร แต่ก็ เสี่ยงโชคไว้นะครับ มีโอกาสได้เงินได้ทองใช้น้อยมากเอาไว้ก่อนสำหรับชาวมังกร แล้วก็ ไปบริหารจัดการการเงินในเดือนพฤษภาคมนี้ให้ดีนะครับ ระวังติดปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง นะของชาวลัคนาราศีมังกร พูดได้เลยว่ามีเรื่องจะต้องใช้จ่ายเงินทองค่อนข้างมาก แล้วหลายคนก็จะติดขัดเงินทองไม่พอใช้จ่ายนะครับ มาต่อกันที่ราศีที่สองเลยในงวด สองพฤษภาคมนี้นะครับ ราศีที่สองมองไปอยู่ที่ชาวลัคนาราศีเมษครับ ราศีเมษมี มีโชคอีกงวดหนึ่งครับ งวดที่แล้วเนี่ยหลายคนถูก ชาวราศีเมษหลายคนถูกได้เงินได้ทองใช้ งวดนี้เนี่ย ไปเสี่ยงโชคได้อีกงวดหนึ่งแล้วชาวเมษเนี่ยดาวพฤหัสโคจรเข้าทับลัคนา นะครับพฤหัสโคจรเข้าทับลัคนาตั้งแต่วันที่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาหลังช่วงหลังสงกรานต์ที่ผ่านมานี่แหละ ดาวพฤหัสโคจรทับก็จริงๆก็ พฤหัสทับก็จะส่งผลดีแต่จะดีในช่วงปลายปีไปสำหรับชาวลัคนาเมษช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเคราะห์อุบัติเหตุนิดนึงนะครับแล้วก็ระวังถูกฉ้อฉลหลอกลวง นะครับ call center อะไรต่างๆเนี่ย ช่วงนี้มีโทรศัพท์แปลกๆหรืออะไรต่างๆมาเนี่ยระมัดระวังตัวให้ดีหรือใครหยิบยืมเงินเนี่ยปฏิเสธอย่างเดียวนะครับให้ไปแล้วไม่มีโอกาสจะได้คืนหรือว่ากว่าจะได้คืนก็ต้องตามกันนานมากเลยระวังเรื่องเงินเรื่องทองอย่าให้ใครหยิบยืมนะครับ แล้วก็ ระวังจะถูกหลอกลวงเรื่องเงินเรื่องทองจากพวก call center อะไรต่างๆช่วงนี้มีเกณฑ์ฝันค่อนข้างจะแม่น นะ ชาวลัคนาราศีเมษฝันดีก็จะเจอเรื่องดี ได้โชคได้ลาภได้สิ่งดีๆเป็นไปตามความฝัน ส่วนใครที่ฝันร้ายเนี่ยให้ระมัดระวังตัวให้ดีฝันร้ายฝันเรื่องไม่ดีอะไรต่างๆไประวังเรื่องที่ฝันให้ดีเลยนะครับบอกได้เลยช่วงนี้จะฝันแม่น ใครฝันเห็นตัวเลข อะไรต่างๆเนี่ยไปตีให้ดียิ่งเห็นเลขตรงๆเนี่ยซื้อได้เลยเกณฑ์งวดนี้ มีเกณฑ์ จะ เสี่ยงโชคได้ลาภ ถูกหวย โอกาสค่อนข้างมากเลยสำหรับชาวราศีเมษหรือเกือบจะทุกคนก็ว่าได้นะครับถูกน้อยมากเนี่ยไปลุ้นกันแต่งวดนี้บอกได้ว่าอาจจะไม่ได้โชคใหญ่เท่าไหร่นัก นะครับแต่ถือว่ามีเกณฑ์เสี่ยงโชคถูกหวย ไประมัดระวังเรื่องเคราะห์เรื่องไม่ดีอะไรต่างๆที่ซินแสกล่าวไว้ข้างต้นด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับแล้วก็ พฤหัสโคจรเข้าทับลัคนาแล้ว ใครยังไม่ได้ไหว้บูชาดาวพฤหัสว่าไหว้บูชานพเคราะห์ซินแสก็แนะนำเลยในวันพฤหัสบดีไปบริจาคสังฆทานที่วัด ด้วยยารักษาโรคสิบเก้าชนิด อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวแล้วก็ดาวพฤหัสบดีหรือว่าพระพฤหัสบดีจะได้บันดาลโชคลาภความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีเมษตลอดหนึ่งปีจากนี้ไปนะครับ เข้าสู่ราศีที่สามนะครับ ราศีที่สามในงวดสองพฤษภาคมนี้เนี่ยซินแสมองมาที่ชาวลัคนาราศีตุลตุลงวดที่แล้วก็ถูกนะครับหลายคนก็ถูกได้เงินได้ทองใช้ก้อนใหญ่ไปแล้วด้วย งวดนี้ยังมีเกณฑ์จะเสี่ยงโชคได้ลาภอีกหนึ่งรอบนะครับของตุลก็ ลักษณะคล้ายๆกับ งวดผ่านมานะครับดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพมรณะ มีเรื่องใช้จ่ายเงินทองค่อนข้างมากเลยนะครับเสียนู่นเสียนี่จ่ายนู่นจ่ายนี่ ข้าวของเสียหายบ้างอะไรต่างๆเรื่องจำเป็นจะต้องเสียก็ จะต้องใช้เงินจ่ายเงินไปในช่วงนี้แต่บอกได้เลยพฤษภาคมนี้ ดวงเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยจะเบาลงไปแล้วนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินได้ทอง เงินทองใหม่ๆเข้ามาด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ เข้าสู่ ต้นเดือนอ่า ช่วงตั้งแต่ สิบพฤษภาไปเนี่ย ดวงเกี่ยวกับทางด้านการเงินเริ่มคล่องตัวขึ้นแล้วนะครับแต่โชคลาภในวันที่สองพฤษภาคมนี้เนี่ยถือว่ามี มีโอกาสค่อนข้างมากแม้งวดที่แล้วใครจะถูกได้ก้อนใหญ่มาแล้วก็ตามงวดนี้ซื้อเสี่ยงไว้นะครับ ถ้าไม่ได้ก้อนใหญ่ก็ก้อนเล็กก็เอาก็ยังมีเกณฑ์ช่วงนี้ก็เช่นกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล พฤหัสเพิ่งโคจรเข้ามาเล็งลัคนาระวังเคราะห์อุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับ การถูกฉ้อฉลหลอกลวง แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ย ระวังเรื่องการเจรจาตกลงนัดหมายอะไรกับใครนะครับมีโอกาสที่จะผิดนัดผิดผิดสัญญาเสียชื่อเสียเครดิตสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ส่วนในด้านโชคบอกได้เลยว่า แนะนำให้เอาเลขของตัวเองนะครับเบอร์โทรศัพท์หรือเลขประจำตัวของตัวเองเลขบัตรประชาชนอะไรต่างๆเนี่ยซื้อเสี่ยงได้เลยหรือว่าชอบเลขอะไรก็ซื้อเลขนั้นนะครับเกณฑ์จะถูกมี ถูกใจหรือว่าชอบเลขอะไรก็ซื้อเลขนั้นหรือว่าใครฝันอะไรต่างๆเนี่ยตีความฝันให้ดีออก เป็นเลขตรงๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุลงวดนี้มีเกณฑ์ ถูกหวยรวยเบอร์ได้โชคระดับปานกลาง สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับแต่ก็อย่าลืมไปซื้อไปเสี่ยงไว้นะครับ มีเกณฑ์ถูกได้เงินใช้ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินแบ่งทองไปทำบุญ ซินแสก็แนะนำนะครับ ทำบุญบริจาคมูลนิธิวัดพระบาทน้ำพุหรือว่ามูลนิธิโรงพยาบาลสงฆ์แล้วกรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวเองด้วยนะครับจะได้โชคลาภอย่างต่อเนื่องแล้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญเสริมดวงชะตาตัวเองไป ฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับ ซิมเบอร์โทรก๊กโจร เบอร์สำหรับการเสี่ยงโชคลงทุนตัวแทนนายหน้า เบอร์เรียกทรัพย์ สำหรับ คนที่ ทำเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคลงทุนอะไรต่างๆ เล่นหุ้น กองทุนหวยอะไรต่างๆ พวกเนี้ย เหมาะที่จะใช้สำหรับเบอร์โทรก๊กโจร ใครอยากจะเปลี่ยนเบอร์ดีๆ เบอร์นำโชคนำลาภ เบอร์ส่งเสริมทางด้านการเงิน เงินทองมาอย่างรวดเร็วก็แนะนำซิมเบอร์โทรก๊กโจร อ้างอิงตามวันเดือนปีเกิดดวงชะตาของแต่ละคนนะครับ ท่านใดสนใจ แอดไลน์แล้วก็ทักมานะครับ เดี๋ยวซินแสจัดหาเบอร์ให้ใช้เวลาสักประมาณสองอาทิตย์ ได้เบอร์แล้วก็จัดส่งให้นะครับ เป็นเบอร์เติมเงินเบอร์ละ สามพันห้าร้อย บาท สนใจทักไลน์แอดเข้ามานะครับ แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามานะครับ มาต่อกันที่ราศีที่สี่ในงวด สอง พฤษภาคมนี้เลยนะครับ สำหรับราศีที่สี่เนี่ยซินแสมองไปอยู่ที่ชาวลัคนาราศีธนูครับ ธนูต้องบอกเลยว่า พฤหัส ย้ายมาโคจรเข้าสู่ภพปุตตะร่วมธาตุกับชาวลัคนาราศีธนูร่วมธาตุไฟ พฤหัสส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาชาวธนูหลายคนเนี่ยอาจจะติดขัดเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับหลายคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยมีอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุ ต่างๆล้มบ้างอะไรต่างๆบ้างต้องไปรักษาตัวใช้เงินใช้ทองนะครับ ก็ ผ่านวันที่สิบ พฤษภาคมไปแล้วก็จะพ้นเคราะห์พ้นเรื่องร้ายๆในช่วงเดือนสองเดือนผ่านมาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับเรื่องเงินเรื่องทองก็จะกลับ มาดีขึ้นด้วย นะ สำหรับงวดสองพฤษภาคมนี้ ของชาวลัคนาราศี ธนูนะครับ ของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยดวงเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเนี่ยให้โชคนะครับถ้าชอบ เลขทะเบียน รถยนต์หรือว่าเลขที่บ้านเนี่ย ไปซื้อไปเสี่ยงไว้ได้นะครับสามารถที่จะไปซื้อไปเสี่ยงไว้ได้แล้วก็เอ่อ ใครเกิดอุบัติเหตุเจ็บไข้ไม่สบายเจ็บป่วยอะไรเนี่ย ตัวเลขข้างเคียงอะไรต่างๆจากที่เราเกิดเหตุนั่นน่ะ ชอบเลขไหนก็มาซื้อไปไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยนะครับเกิดเหตุร้ายเกิดไม่ดีเกิดอุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยเลขห้องเลขทะเบียนรถอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวร้ายๆอะไรต่างๆเนี่ยมักจะให้โชคสำหรับชาวลัคนาราศีธนู แล้วก็บอกได้เลยว่า สองพฤษภาคมนี้ธนูเป็นราศีเต็ง มีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่แล้วก็เสี่ยงโชคได้ลาภได้เงินได้ทองใช้กันเกือบทุกคนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูอย่าลืมนะครับอย่าพลาดไปซื้อไปเสี่ยงกันยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู มาต่อกันที่ราศีที่ห้าแล้วก็เป็นราศีสุดท้ายงวดนี้ห้าราศีไม่มีแถมนะครับราศีสุดท้ายหลายคนก็จะลุ้นละ เป็นราศีเราหรือเปล่านะครับบอกได้เลย ราศีสุดท้ายราศีที่ห้างวดนี้ก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกันครับ กันงวดที่แล้วก็ถูกนะครับ งวดนี้มาอีกงวดหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีกัน ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพสุภะนะครับชาวกันบอกได้เลยว่า งวดสองงวดผ่านมาเนี่ยหลายคนถูกติดต่อกันมาแล้ว นะครับแล้วก็ ก็มักจะมีลางดีอะไรต่างๆเกิดขึ้นหลายคนก็จะฝันเห็นตัวเลขอะไรต่างๆไปซื้อไปเสี่ยงได้งวดนี้ก็เช่นกันนะครับ ฝัน ฝันค่อนข้างจะแม่นช่วงนี้ฝันเห็นตัวเลขหรือฝันเห็นเรื่องราวเป็นเรื่องราวอะไรต่างๆไปตีเป็นตัวเลขให้ดีไปซื้อไปเสี่ยงได้แนะนำให้เสี่ยงเป็นลอตเตอรี่ไว้ด้วยมีโอกาสจะถูกรางวัลใหญ่หรือว่าได้เป็นชุด นะครับ เอ่อสำหรับชาวลัคนาราศีกันเนี่ย นอกจากฝันแล้วก็เลขใกล้ๆตัวรอบๆตัวเรานะครับเป็นเลขนำโชคได้ใครงวดที่แล้วพลาดท่าไม่ถูก ยังชอบเลขเดิมให้ตามเลขเดิมตามไปมากกว่าเดิมด้วยแนะนำให้ตามมากกว่าเดิมเพราะว่างวดนี้ชาวราศีกันเป็นราศีเต็งอีกเช่นกันนะครับสำหรับราศีเต็งงวดนี้จะเป็นชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็กัน มีโอกาสได้โชคใหญ่ได้โชคแบบเต็มๆนะครับ สำหรับกันดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ภพมรณะ ต้องบอกเลยว่าชาวกันเนี่ย หลังจากนี้หนึ่งปีเนี่ยดวงชะตาไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับบอกได้เลยถามว่าดีไหมไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็พฤษภาคมนี้ระวังมีปัญหาขัดแย้งเกิดคู่กรณี นะครับเกิดคู่กรณีมีเรื่องเป็นความเป็นคดีความใครมีแฟนมีคู่ระวัง ทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ย ระวังจะเกิดปัญหาผิดใจกันด้วยคำพูดหรือว่า เอ่อเกิดความไม่เข้าใจกันในการสื่อสารแล้วเกิดปัญหาระวังให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันส่วนโชค โชคใหญ่มีแน่นอนชาวกันนะครับถูกหวยแล้วก็อย่าลืมแบ่งเงินไปทำบุญด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ห้าราศีที่ซินแสให้ไปเนี่ยไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยอิงตามลัคนานะครับ ดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อเพื่อนฝูงด้วยนะครับของซินแสนี่ ไป พิจารณาพิจารณามาอย่างดีแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาดค่อนข้างจะตรงนะครับแชร์ไปบอกต่อเพื่อนฝูงได้เลยเขาจะได้มีโชคเป็นราศีของใครจะได้มีโชคนะครับแล้วก็ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เข้ามา สำหรับงวดนี้ก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวงวดหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ